ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่คำชะโนดนะคะ หลังจากที่เราเข้ารับบัตรคิวแล้วสแกนบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่คำชะโนด จะเดินทางไปสักการะ ปู่ศรีสุโธและก็ย่าศรีปทุมมากันนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปที่คำชะโนดนะคะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้
นะ อย่าลูก เดินเข้ามาก็ได้ ญาติโยม ลักษณะของพี่น้อง เจ้าหน้าที่ที่จะมาเก็บไปตู้บริจาคทำบุญก็ได้นะครับหรือพี่น้องสะดวกอย่างไรตู้บริจาคให้ปู่ย่าก็ได้นะครับมาถวายเครื่องอภัยทานเนาะ พี่น้องลูกหลานทุกท่านทุกคนที่มาที่หน้าบ้านลานพิธีของพ่อปู่แม่ย่าเรียบร้อยวันนี้ให้ลูกให้หลานตั้งจิตตั้งใจทุกท่านทุกคนเลยพนมมือขึ้นพร้อมกับเครื่องสักการะบูชาที่นำมากราบนะโมพร้อมกันสามจบดังๆให้มีเสียงทุกท่านทุกคนเล
ตอนนี้เรากำลังรอเข้าแถวนะคะเพื่อที่จะเข้าไป ที่วังนาคินนะคะ
ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระถือพวงมาลัยในมือตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบอกพ่อปู่แม่ย่าช่วงนี้ทุกคนเลย หยุดที่ขอเลยนะครับเป็นทางนี้
ถ้าไม่ลาก็ถวายเลย
อืมเขาน่าจะ เพิ่งทำเลย
เราเดินทางมาถึงต้นมะเดื่อยักษ์นะคะเดี๋ยวเราจะมาไหว้ขอพรกันนะคะ
หอยพอพอโอ้ยเหมือนจืด
ไปเดินไปตามหามันไป บอเดียววินยางเหมือนน้ำกันเราเดียวหา สรุปเดินออกทางนี้หรือทางนี้
แล้วก็วนบ่อน้ำมันนี้ครับ
สงสัยจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะอันเนี้ย ปิดประมาณ5 โมงเนาะ ค่ะตอนนี้เราก็เดินเสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับกันแล้วค่ะ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ